อ่ะเหยียบไปได้เลยค่ะ ฮะ ไหนขับยังไงบึ้นบึ้นแล้วเหยียบเหยียบปะ เหยียบบึ้นเอ้ยนั่นโอ้โห จับสองมือด้วยลูก ไม่ได้จับสองมือด้วยอ่าชนชนชนอ่าเดี๋ยวถอยหลังนะ ต้องเข้าเกียร์ถอยหลังลูกนี่เข้าเกียร์ถอยหลังทำงี้ อ่าเข้าเกียร์ถอยหลังเลย อู้ อ่ะเดินหน้าเดินหน้าอ่ะใส่เกียร์เดินหน้า อ่ะ จับแฮนด์สองมือสิว้าย <laughs> ไหนมาหามามาตรงนี้เร็ว มามาตรงนี้เดินหน้า เดินหน้ามายังไงคะนี่ต้องต้องต้องใส่เกียร์ก่อน นี่มามาหามามาตรงนี้เลยค่ะ มา มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่อ่ะเหยียบว้ายจับสองมือด้วยจับสองมือด้วยค่ะมาจับมาเลย มามาหามามาตรงนี้ เร็ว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  เออ อ่ะเหยียบเลยเร็วบึ้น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  บึ้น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 